สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ เปิ้ล Chanall รายงานตัวครับ มื้อนี้คือเก่าคือเดิม มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอยู่โรงงาน เบาบางแล้ว <laughs> เบาไปหลายเนาะวันนี้ <laughs> เบิดแล้วครับ อ้อย เบาบางแล้ว ฮะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว สาอ้อยลำกะเบิดแล้วครับ โล่งแล้วครับ แปนลิ้นแล้วครับ มันเบิดแล้ว อันนี้อ้อยขวัญบ่แม่นหยังนะครับนี่ หยุดรออ้อยเนาะครับเนาะ หยุดรออ้อย ปีหน้าพ้อกันใหม่ครับ หลังจากมื้อนี้ มื้ออื่นไปพบพ้อกันอยู่วังสะพุงนะครับเนาะ ไปภูหลวง ย้ายไปซอยภูหลวง แต่สิบ่กี่มื้อหรอกครับ บ่เกิน 10 มื้อดอก ผมคิดว่าอาจสิบ่เกิน 10 มื้อ ก็สิได้เบิดแล้วครับ อ้อย สำหรับภูเขียวกะลาแล้วครับ เที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายแล้ว เบิดแล้วครับ ลาหนองบัวแดงครับ ปีหน้าพ้อกันใหม่ ทีมงานใจเกินร้อย พบพ้อกันครับ ปีหน้า ปีนี้บ๊ายบายแล้วครับ เบิด ก็แบ่งกันมาครับ กับน้องคนละครึ่ง ใส่มาคันเดียว เพราะว่ารถได้ไปฮอดไฮ่แล้ว อ้อยเบิด เพราะว่าบ่ได้เช็คอ้อยไว้เนาะครับ ทั้งหัวหน้าก็บ่ได้เช็คอ้อยไว้ บ่รู้ว่าที่แรกก็ว่า 30-40 ไร่เนาะครับเนาะ มันไปฮอดแล้วอ้อยแค่ 20 ไร่ แล้วก็ตัดได้แค่ส่ำนั้นเนาะครับเนาะ สำรวจไว้ตัดบ่ได้ครับ อ้อยน้อย ก็เลยจำเป็นครับ คันสิแล่นมาซื่อๆก็เสียน้ำมันครับ เอาค่าน้ำมันมาเนาะครับเนาะ เอาค่าน้ำมันมา ก็ย้ายมาไกลครับ จากหนองบัวแดงสู่ชุมแพเลยครับ เข้าสู่ชุมแพ ไปลงภูหลวง เป็นอ้อยของโรงงานเนาะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแจ้งคิวแป๊บหนึ่ง ยิงคิวรถคนไทย อันนั้นเป็นอ้อยลำ
ยังไม่ได้ยิงมาค่ะ
งานเข้าอีกแล้ว นายบอกว่ายิงมาแล้ว ยังไม่ได้ยิงมา ก็แปนแล้วครับนี่ เบิดแล้วครับนี่ อ้อยบ่ยังละ อันนี้โรงงานหยุดหีบรอนะครับ รออ้อย งานหยุดหีบรออ้อย ก็สิได้พุ้นละครับบัดนี้ น่าสิ 3-4 โมงแลงพุ้นละ จั่งสิได้หีบ รถตอนเดียวก็เบิดแล้วครับ บ่มี เหลือหน่อยแล้ว แปนเลยครับ โล่ง อยู่นี่ก็บ่น่าเกินวันที่ 5 ที่ 6 นี่แหละครับ น่าสิได้ปิด น่าสิได้ปิดหีบเนาะครับเนาะ เพราะว่าทางป้ายก็ขึ้นแล้ว ก็รอเช็คอ้อยอยู่ ทางนี้ปิด ก็น่าสิเป็นทางหนองเรือเนาะครับเนาะ เป็นที่รองรับอ้อยไว้ รถอ้อยลำมาฮอดก็แล่นเข้ารถ ส่วนอ้อยโรงงานก็นี่ครับ ก็เหลือบ่หลาย ใกล้สิเบิดแล้ว เบิดไปปะ
ยังเลย
ยังหลายอยู่เตี่ย
แม่น
เปลี่ยนแปลงใหม่ซื่อเตี่ย <laughs> ผู้ยังหลายก็ต้องเร่งซอยกันละครับบัดนี้ นี่อ้อยลำครับ แล่นเข้าสั่งเลยครับ อ้อยลำ ช่วงนี้ทำเที่ยวได้ครับ มาฮอดได้ลงเลย ได้เข้าเลย แจ้งคิวเข้ารถครับ สำหรับภูเขียวครับผม พบพ้อกันใหม่ปีหน้า ฟ้าใหม่พ้อกันครับ ไปพบพ้อกันใหม่ครับ อยู่ภูหลวง คลิปนี้บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม กดซับสไครบ์ครับ กดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆ ได้ติดตามนะครับเนาะ เอา สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบายครับ เปิ้ล Chanall สวัสดีครับ